Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday.
สุขสันต์วันเกิดน้องซักเซสนะครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
Happy birthday ด้วยนะครับทรงอย่างแบดมากนะวันนี้ ดูจากน้ำเสียงตอนวากแล้ว
ส่งยังแบด
ร้องช่วยไม่ได้นะวันนี้ เก็บไว้ร้านสุดท้ายเลยเสียงตอนนี้เอาขอให้น้อง
น้องซักเซสครับผม
สามคนนั่นล่ะ
น้องซัก
ซักเซส
Success ครับ
ซักเซสไม่ใช่ซักซีดใช่ไหม
ไม่ใช่ซักซีด
<laughs> น้อง Success
ขอให้น้องมีความสุขมากๆแล้วกันนะ
ไหว้พี่เขาหน่อยไหว้พี่เขาหน่อยไหว้ขอบขอบคุณพี่เขาหน่อย
โตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีอย่าเป็นเหมือนพวกพี่นะครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
เป็นพวกเราไม่ดีตรงไหน
บเอาเอาเอาทิปไปให้ด้วย เอาทิปไป
อะไรนะ
เป็นพวกเราไม่ดีตรงไหน
ให้ด้วย ทิปไปให้ด้วย
เป็นของเรามันเป็นผู้ชายเทาๆ
ในเขา
แต่หลังๆนี่จะไปดำเยอะเลย
อุ้มน้องไปด้วยพอดีเลย
เออ
มีความสุขมากๆแล้วกันนะครับผม
เออ นี่นี่เนี่ยเอาเอาเนี่ยเอาเอาเนี่ย
Happy birthday to
To you.
ร่างกายต้องการสุราไงไม่รู้เนี่ย
มีความสุขมากๆเป็นเด็กดีของพ่อแม่นะลูก
อ่ะสวัสดีพนักงานด้วยแล้วกันนะฮะอยู่กับพวกเรานะครับสามคนนะวันนี้
แบ่งร้อยนะนี่นะ
ได้น้องเต็มแห่ง
อ่ะอ่ะ อ่ะ
ถังน้ำแข็งมา
ใบพัน
ครับผม
มาช่วยหน่อยวันนี้เพราะ
มันขึ้นไปหาอร่อยปะ
เดี๋ยวหาก่อน
เสียงพี่ไม่มีจริงๆ
อร่อยเดียว
ตอนนี้กี่องศาเนี่ย
น่าจะสิบเจ็ดสิบแปดนะครับผม
สิบเจ็ด